พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาอัปเดตข่าวของเพียวอัจฉราพรกันนะครับ หลังจากที่เธอไม่ได้ไป AVC คัพ 2022 กับเพื่อนๆร่วมทีม เพราะว่าเกิดอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ซึ่งล่าสุดเพียวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าอาการบาดเจ็บตอนนี้ดีขึ้นประมาณ 80-90% พร้อมและเริ่มเข้ากับระบบทีมแล้วนะครับ ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่ได้หายไปไหนนะครับ ยังคงวนเวียนซ้อมอยู่ในสนามตลอด ส่วนรายการที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็คืออาเซียนกรังปรีซ์นะครับ เพียวก็บอกว่าเพียวอยากไปเหมือนกัน แต่ก็อยากให้ร่างกายหายแบบ 100%ดีกว่า เพื่อชิงแชมป์โลกน่าจะดีกว่า ซึ่งสุดท้ายเพียวก็บอกว่าเธอไม่ได้แข่งในอาเซียนกรังปรีซ์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ แต่เพียวก็ขอให้แฟนๆร่วมเชียร์เพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเพียวก็เป็นตัวหลักอีกคนที่คุณภาพมากๆ เรารอคอยเธอในชิงแชมป์โลก อยากเห็นฝีไม้ลายมือของเธอไวๆแล้วครับ